น้องเปิ้ล เด็กหญิงวัยน่ารัก บุตรสาวคนโตวัยเก้าขวบของนายม่วยคำดอนหัน ลูกจ้างชั่วคราวขององค์การบริหารส่วนตำบลบางคูวัด และนางจำปีคำดอนหัน แม่ค้าขายส้มตำข้างวัดบางคูวัดใน จังหวัดปทุมธานี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่สาม โรงเรียนพิทักษ์คารานุสรณ์ เช้าวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ น้องเปิ้ล เดินทางไปเรียนตามปกติ โดยรถตู้รับส่งของโรงเรียน ระหว่างทางได้เกิดอุบัติเหตุรถตู้นักเรียน หักหลบรถบรรทุกตกลงในคูน้ำข้างทาง ทำให้เด็กน้อยกระเด็นออกนอกรถ และจมน้ำอยู่เป็นเวลานาน จนเกิดเหตุที่น่าสลดใจขึ้น
เขาบอกว่าเด็ก เด็กคนนี้กระเด็นออกไปข้างนอกไปจมน้ำอยู่ เขาเช็คดูว่าเด็ก เด็กหายไปคนน่ะ ถึงได้ลงลงไปงมดู ก็เจอขึ้นมาก็หมดสติแล้ว สภาพแบบเหมือนเหมือนคนตายแล้วอ่ะ แบบเขียวหมดเลยแบบตามขอบตาจมูกปากเขียวซีดหมดเลย ช่วยหายใจอยู่
ขับรถไปที่นู่นโรงพยาบาลปทุมไปเจอแล้วโอ้โหรับไม่ได้เลย เพราะว่าเขียวหมดแล้วปากอะไรเขียวหมด ว่าปั๊มหัวใจขึ้นมาเฉย จมน้ำไป สิบยี่สิบนาทีไม่ธรรมดา แค่ สามนาทีสี่นาทีนี่ก็หมดแล้ว นะ ผมก็ ให้ยาให้อาหาร แล้วตรงเวลาอะไรบ้าง จะดูแลมีไข้มีอะไรไหม ก็วัดตลอดวัดอะไรของคืนนี้ผมจะ บางทีก็เป็นสามสิบนาทีผมจะกลับเขาที แล้วก็บำบัดผ้าบำบัดแขนขาเขาจะไม่ให้อยู่ที่เดิมที่
ตรงคอนี่ต้องต้องเปลี่ยนเช้าเย็น เปลี่ยนท่อออกมาแช่ออกซิเจนแล้วก็ต้ม ต้มท่อนี่ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าผ้าที่เนี่ย แล้วก็ใช้สำลีเช็ด แล้วก็ทำแผลตรงก้นเขาเนี่ย อาหารห้าหมู่ที่ทางโรงพยาบาลเขาจัดให้
แล้วเข้าทางไหนคะ
เข้าทางจมูกนี่ค่ะ จะเอาสลิงใหญ่เสียบตรงนี้แล้วก็แฝนไว้เหมือนให้น้ำเกลือ เวลาจะขับถ่ายมันก็ขับถ่ายออกมาเอาเฉยๆอย่างนั้นน่ะ แล้วได้กลิ่นก็วิ่งมาดู จะนานแค่ไหนหมอก็ให้คำตอบไม่ได้ อยู่ที่พ่อแม่ด้วยที่เด็กด้วย ต้องแบบกระตุ้นเขาแล้วก็แบบ ทำกายภาพบำบัดเนี่ยพูดกับเขาบ่อยๆ เปิดเทปเปิดอะไรให้ฟังเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คุณหมอคิดอย่างไรครับ
สภาพนี้ที่ความจริงแล้วเป็นปัญหาที่ประสบอยู่ บ่อยๆ จะเรียกว่า เป็นประจำก็ได้นะครับ คนไข้ที่มีอาการหนักเข้ามา
อืม
ต้องแยกประเด็นประเด็นหนึ่งนี่ว่าจะรอดหรือไม่รอด และถ้า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ข้อปัญหาคือบอกไม่ได้
คำว่ารอดหรือไม่รอดเอาอะไรเป็นตัววัดครับหัวใจเต้นหรือสมองทำงาน
บอก แม้แต่หัวใจหยุดเต้นไปแล้ว
ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่จะรอดได้ด้วยการทำให้ให้หัวใจนั้นกลับเต้นขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่ารอดหรือไม่รอดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่า ข้อสภาพตรงนั้นเป็นอย่างไร
อืม
เมื่อเมื่อยังมีโอกาสอยู่ คำถามก็คือว่าจะทำอะไรหรือเปล่าที่จะพยายามให้เขารอดถ้ายังมีโอกาสเหลืออยู่
ครับ
ถ้าโอกาสเหลืออยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำไหม
อืม
ถ้าเหลืออีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทำไหมถ้าเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังจะทำไหม
อืม
นี่คือคำถามเพราะฉะนั้นในในทางการแพทย์หลักการของเราเนี่ย ถ้ามีโอกาสจะช่วยให้รอด แม้แต่โอกาสนั้นริบหรี่ก็ต้องช่วยไว้ก่อน นี่เป็นกรณีที่หนึ่งนี่กรณีที่สองเมื่อรอดแล้วเนี่ยสภาพจะเป็นเช่นไร
ครับ อืม
เราบอกได้หรือไม่ ถ้าเป็นสภาพที่ ยังไงไงมีความทุกข์ทรมาน
ครับ
มีความพิการอย่างมาก ถ้าบอกไม่ได้ ก็จำเป็นต้องช่วยไว้ก่อน
อย่างกรณีนี้ที่เราดูกันเมื่อสักครู่นะครับ ร่างกายหัวใจคงทำงานได้ปกติ แต่สมองนั้นถูกทำลายเนื่องจากขาดออกซิเจนเข้าไป
อันนี้อันนี้คำตอบว่าถูกทำลายเนี่ย
ครับ
ยังไม่แน่เสมอไป
อืม
เออผมรักษาคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวนี่อยู่เยอะ
ครับ
แล้วได้เคยศึกษา
อืม
คนที่ ไม่รู้สึกตัวถึงลึกแค่ไหนก็ตามเนี่ย มีบางคนที่จะมีโอกาสรอด
อืม
ถึงแม้หัวใจหยุดเต้นไปแล้วก็ยังมีโอกาสรอด
ครับ
เราก็บอกว่าถ้า สมองขาดเลือดไปเลี้ยงหรือขาดออกซิเจนยิ่งนานเท่าไหร่โอกาสรอดมันก็น้อยลงเท่านั้น
ครับ
ผมเคยรักษาคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวและเคยศึกษา เป็นเวลาหนึ่งเดือน
ครับ
แล้วเราติดตามไปดูสองปีเนี่ย ปรากฏว่าในยี่สิบสี่คนเนี่ย เมื่อสองปีเนี่ยครึ่งหนึ่งคือสิบสองคนเนี่ยฟื้น
อืม
ฟื้นพูดได้รู้เรื่อง ที่รู้เรื่องมากน้อยต่างกันอีก มีคนหนึ่งในในที่ศึกษาไว้เนี่ยเป็นครู ที่ไม่รู้สึกตัวอยู่ทั้ง สองเดือน
อืม
แล้วปีต่อมาเนี่ยไปกลับไปสอนหนังสือได้
ขอขอขอถามด้วยคนตรงนี้นิดหนึ่งว่า
อาจารย์หมอครับ ครับ
ในเมื่อคนไข้ฟื้นคนที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย เขาจะเล่าได้ไหมว่าในช่วงที่เขาอยู่ในโคม่าเนี่ยเขารับรู้หรือไม่รับรู้อย่างไรอันนี้มีสถิติอะไรบ้างหรือเปล่า
เออ ผมคงผ่านคนไข้อย่างนี้มาเป็นเป็นเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยนะครับไม่เคยมีคนไหนเลยบอกว่าเวลาที่เขาไม่รู้สึกตัวแล้วหายไปไหนนะ เวลากลับมานี่เวลามันหายไปเฉยๆ
อืม
คือเขารู้ตอนที่เกิดเรื่อง บางทีอาจจะลืมถอยไปอีกหน่อยด้วยซ้ำ ร้ายกว่านั้นนะครับมีบางระยะเวลาที่เขาฟื้นขึ้นมาแล้ว
ครับ
เขาพูดกับเรารู้เรื่อง คนมามาหาเนี่ยเขาจำได้ว่าเป็นใคร
อืม
แต่พอผ่านไปอีกวันนึงเขาจำไม่ได้แล้ว คือเขาไม่ไม่ระลึกด้วยว่าตรงนั้นน่ะเป็นประสบการณ์ของเขา
อืม
จะไปเกิดประสบการณ์เนี่ยต้องผ่านไปอีกระยะหนึ่งอีก
ครับ
ถึงจะจำได้ว่าอันนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเขา
ครับ
คือตรงนี้จะจะพูด โยงมันโยงไปถึงประเด็นเรื่องความทรมาน ถ้าเขาอยู่ในขั้นโคม่าแล้วเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับเวลามันหายไปเฉยๆเนี่ยในช่วงที่หมอไปทำอะไรเขาสองเดือนสามเดือนเนี่ยเขารู้สึกเขารับความเจ็บปวดหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าศึกษาว่าใครทรมาน
อืม เขาอาจจะรับความเจ็บปวดแต่ว่าเขาจำความเจ็บปวดอันนั้นไม่ได้เหมือนเหมือนกับเขาเคยเจอใครและเขาก็จำไม่ได้ว่าเขาเคยเจออันนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันป่ะครับ
ก็เป็นไปได้ครับ
ครับอาจารย์วิทูลดูดูกรณีเมื่อกี้นี้แล้วคิดไงครับ
ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า พ่อแม่เนี่ย มีความผูกพันกับลูกมากน้อยแค่ไหน
อืม
และอย่างหนึ่งกรณีนี้เป็นเด็ก แล้วก็เพิ่ง หมดสติมา ไม่นานเท่าไหร่
ไม่กี่เดือน
เขาอาจยังมีหวังเขาอาจจะยังมีหวังเพราะฉะนั้นเขาก็ยัง ดูแลหรือยังตั้งความหวังเพื่อจะให้ลูกเขาฟื้น
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ในแง่ ของพ่อแม่อาจจะยังไม่หมดหวังทีเดียวเขาอาจจะยังมีหวังอยู่เขาก็เขาก็ให้
อืม ครับ
ดูแลไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเป็น ปีเป็นห้าปีสิบปีนี่จะมีปัญหาต่อไปว่าเอ๊ะเขาเกิดจะคิดว่า
อืม
ตรงนี้เนี่ย มันหมดหวังหรือยัง
อืม
เพราะว่าถ้าหมดหวังแล้วเนี่ยมันก็จะต้องคิดว่าควรจะปล่อยให้เขาไปไหม
อืม
เพราะอันนี้อันนี้ปัญหาก็จะตามมา
ประเด็นแรกนั่นคือ ความห่วงใยซึ่งคุณพ่อคุณแม่มีต่อลูกของตน
อืม
นั่นเป็นคุณธรรมที่ควรสงวนไว้และให้ดำรงอยู่
ครับ
ข้อที่สอง ได้เห็นถึง ความตั้งใจในฐานะนายแพทย์
อืม
ที่ทำหน้าที่ของนายแพทย์อย่างดีที่สุดที่จะช่วยเด็กคนนั้น
ครับ
แม้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม
อืม
ประเด็นที่สามที่เป็นจุดคิดนั่นก็คือ เราจะวัดความเป็นมนุษย์ของคนเนี่ยตรงไหน
อืม
ความเป็นมนุษย์ของคนนี่อยู่ที่ความสมบูรณ์ในร่างกายเท่านั้นใช่ไหม
อืม
ความพิการของคนคนหนึ่งทำให้ความเป็นมนุษย์น้อยลงไปใช่ไหม
อืม
ความเจ็บป่วยหรือความทุพพลภาพความไม่สามารถที่แสดงออก ทำให้ความเป็นมนุษย์ของเด็กคนนั้นน้อยไปหรือไม่ ถ้าหากว่าเรา ในแง่ศาสนาด้วย เรา เข้าใจว่าความเป็นมนุษย์ ของคนคนนั้นหาใช่สิ่งภายนอกนี้
อืม
แล้วก็ศักดิ์ศรีของชีวิตมนุษย์ คุณค่าของชีวิตมนุษย์นั้นจำเป็นที่เรา แต่ละคนสังคมที่จะช่วยกันปกป้องและทำให้มันยืนยาวมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ตามความสามารถ
แต่ทั้งหมดที่ดูกันมาเนี่ยฮะผมไม่ทราบว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องแค่ไหน ขออภัยที่ผมต้องพูดประเด็นนี้เนี่ย เพราะถ้าหากเราพูดเทคโนโลยีเฉยๆเราก็นึกถึงไอ้ความก้าวหน้ามหัศจรรย์ของ เครื่อง กลไกต่างๆ เอ่อเราพูดถึงความสามารถของแพทย์เนี่ยเราก็เลื่อมใสศรัทธายกย่องนับถือท่าน แต่ทั้งหมดนี้มันมีราคา
อืม
มันมีราคาค่างวดที่ต้องจ่าย ถ้าแพทย์ท่านไม่เรียก แล้วเทคโนโลยีที่มีให้เนี่ยให้ฟรี พ่อแม่เขาก็รับได้สบาย แต่ถ้าต้องเรียกแล้วเขาไม่มี เขาไม่มีจะจ่ายเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นปัญหาเศรษฐกิจแบบเสรีทุนนิยมเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีราคาถูกเลย
ครับ
หรือเทคโนโลยีให้เปล่าทุกอย่างต้องเป็นเงินหมด
ตกลงชาวบ้านบ้านนอกที่หรือคนจนปัญหาพวกนี้ก็จะน้อยกว่าคนรวยงั้นป่ะครับ
น้อยกว่าหรือไม่มีเลยไม่มีปัญหานี้เลย
อืม
เพราะว่ามันตายไปก่อนจะถึงหมอ
ครับ
หาหมอก็หาไม่ได้
อืม
พอหาได้เขาคิดค่ารักษาพยาบาลก็สู้ไม่ได้ก็ก็ต้องปล่อย